วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านความหลากหลายทางชีวภาพ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร จัดกิจกรรม นักวิจัยพบครูผู้สอน ครั้งที่ 1 โครงการต้นแบบการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านความหลากหลายทางชีวภาพณ ห้องประชุมสัตบงกช อาคาร 11 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีดร.บุญธรรม อ้วนกัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครกล่าวต้อนรับ และศาสตราจารย์ดร.ทศวรรษ ศรีตะวัน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม กล่าวรายงานโดยศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ปัญหา ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านความหลากหลายทางชีวภาพการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระบวนการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างนักวิจัยกับครูผู้สอนในโรงเรียน เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ไปสู่การสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนและการวิจัยในชั้นเรียน และเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรชาวไทยทุกฝ่าย ให้มีความสามารถที่จะตอบโจทย์วิจัย ภายใต้การอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ ในภาวะวิกฤตแม่น้ำโขง โดยมีวิทยากรนักวิจัยโครงการวิจัยเครือข่ายแม่น้ำโขง มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ครูผู้สอนด้านชีววิทยาในโรงเรียน เครือข่ายจังหวัดสกลนคร บึงกาฬ และอุดรธานีกว่า 150 คน วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยสาขาวิชาเคมี จัดกิจกรรมบริการวิชาการ 1 หลักสูตร 1 ชุมชน ให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุ ชุมชนตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ณ วัดบ้านโนนหอม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการการเรียนการสอน งานวิจัย และการบริการวิชาการแก่ชุมชนท้องถิ่น ของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี โดยเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ของคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ที่เรียนในรายวิชาการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืช ที่นำเอาสมุนไพรและพืชในท้องถิ่น เช่น มะกรูด ตะไคร้หอม และเปลือกส้มโอ มาสกัดน้ำมันหอมระเหย นำไปเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดความเครียด และสร้างความสามัคคีให้แก่ชุมชนท้องถิ่น วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ดูแลความเรียบร้อยบริเวณพื้นที่สำนักงานของตนเอง และพื้นที่ส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ SNRU Science Summer Camp 2024 ระหว่างวันที่ 20-21 พฤษภาคม 2567 ในวันแรกมีพิธีเปิดกิจกรรม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดีกล่าวเปิดกิจกรรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อพัฒนาทักษะด้านนวัตกรรมและวิจัยแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในโรงเรียนเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการในท้องถิ่นเขตจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบฐานกิจกรรมจำนวน 9 ฐาน มีวิทยากรจากสาขาวิชาต่างๆ หน่วยงานสนับสนุนของคณะ พร้อมด้วยนักศึกษาผู้ช่วยวิทยากร และพี่เลี้ยงให้แก่นักเรียนจำนวน 80 คน